สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaoyod Happy Shooting นะครับ วันนี้ผมจะมายิงเป้าเท็กซัสสตาร์ในฉบับ Kaoyod กับปืนพกนะครับ ปึ้ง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 โอเค รอบ เดี๋ยวก่อน ต้องเอาโปรด้วยเพื่อให้ได้กี่วิ นี่ครับ ใช้ Pro Timer ในการดูเวลา ว่า ใช้ไปทั้งหมดกี่วินะครับพร้อมอ้าวไวเหลือเกิน เอาใหม่พร้อมปึ๊บ เรียบร้อยครับ สี่ ห้า เก้า อันนี้แบบ basic เดี๋ยวลองแบบ advance ดู เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ตั้งเป้าก่อน อ่ะ ตั้งเป้าเป็นที่เรียบร้อย ดูฉบับ advance ผมจะได้กี่วินะครับ อ่ะโผล่มาโผล่ดังครับ อ้าว กระสุนหมดซะแล้ว เคลียร์สามห้าสอง เหลือหนึ่งเพจดูดิ หมุนหมุนอยู่เนี่ย ได้กี่วิ เป้าสวิง แล้วหมุนหมุนหนึ่งจุดแปดห้า เติมก่อน เติมกระสุนก่อน ฉบับ advance เร็วๆ